สวัสดีผมนะ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงวิทูรนะฮะ วันนี้ก็นะครับ มีอัปเดต นะ map ของดันนะ Giffen Tournament นะครับ ผมจะมาแนะนำการ์ดอยู่ใบหนึ่งครับที่ทำให้สามารถผ่าน นะครับ ผ่านดันได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้จบดันนะฮะใจเย็นๆนะเอาเป็นว่าเอาแค่ ผ่านได้ง่ายขึ้นนะผมจะมาแนะนำการ์ดอยู่ใบหนึ่งครับผม นะครับก็คือการ์ดเจ้าตัวของ นะครับลูกไฟนะมันชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมการ์ดใบนี้มันสามารถที่จะนะเมื่อโจมตีกายภาพนะครับมีโอกาสติด skill สถานะนะ Burning นะฮะเลือดไหลนะครับผม นะครับการ์ดใบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ การ์ดใบนี้ นะครับผมนี่ฮะมันเขียนอย่างนี้ แต่ผมไม่รู้ว่า RO Classic มันมันจะแบบนี้หรือเปล่านะมันเขียนอย่างนี้นะฮะเนี่ยสร้างความเสียหายคงที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งพัน บวก สามเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับ max เลือดของเราทุกสามวินะครับไม่สามารถลดความเสียหายได้ลด M Def อีก ยี่สิบห้า นะครับผมใบนี้นะฮะ ของดีจริงๆนะผมไปลองแล้วเอาไป ลงดันนะครับผม เอาไปลงดันอ่า Giffen Tournament นะครับตัวที่ผมเคยลงมันไม่ผ่านนะครับ มันผ่านง่ายขึ้นนะฮะ ก็ใครที่มีปัญหาไม่ผ่านนะครับเอาใบนี้ไปใช้ได้นะฮะ มันจะมีมอนอยู่ตัวหนึ่งที่มันมีเลือดเป็นล้านนะผมน่าจะเป็นตัว ตัวนี้มั้งนะฮะโจ โจโจแคป ใช่มั้ยตัวนี้ไหม <laughs> นั่นชื่ออะไรไม่รู้นะมันมีเลือดมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบ เลือดเยอะมากนะฮะ แต่ว่าการ์ดใบนี้ไม่ใช้ใช้ไม่สามารถใช้ได้กับบอสนะครับผม mini boss กับบอสใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่มอนธรรมดาทั่วไปก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่เลือดมันเยอะแหละมันตีนานนะฮะ เออใช้ใบนี้เข้าไป นะครับการ์ดใบนี้เข้าไปก็ ทำให้มันผ่านง่ายขึ้นนะครับ ผ่านเร็วขึ้นง่ายขึ้นสบายขึ้นเยอะนะฮะ นะครับส่วนราคาก็ไม่แพงนะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสี่ แสนนะครับ หรือจะไปฟาร์มเองก็ได้ฮะแล้วแต่ชอบนะฮะ นะครับผมใบนี้ไม่แพง สามสี่ แสนเองนะครับผม นะผมใส่กับ ใส่กระดาบนะฮะ บวกสิบนะไม่ไม่แพงเล่มนี้ประมาณสองแสนนะฮะไปซื้อเอานะครับผม นะ รับรองว่าเล่นสบายขึ้นเยอะนะแล้วก็ไม่แพงด้วยราคาถูกมากนะผมรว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 มตังก็ เอ็ม หนึ่ง นะ เอ็ม เดียวก็เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับใบนี้นะผมแนะนำเลยเพราะมันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ ใครที่ไม่ผ่านบอสตัว ตัวเลือดล้านหนึ่งอะผมจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวผมไปดูกันไปดูกันนะครับว่ามันผ่านเร็วผ่านง่ายจริงหรือเปล่าแล้วก็ damage มัน เลือดไหลมันโดนเท่าไหร่ผมพาไปดูนะฮะ ดูทีนี้ติดเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยแสนนึงเลยเหรอ แสนห้า ใช่ไหม ใช่ไหมมองไม่เห็นนะครับตัวเลขอ่ะ แสนห้ามั้ง <laughs> มันติดแสนห้านะครับติด สถานะ เลือดไหล ใช่ไหม เออแสนห้าจริงด้วย <laughs> แสนห้าคุณติดเลือดไหลแสนห้า โอ้โคตรโหดการ์ดไปเนี้ย โอ้โห สบายเลยชิวเลย ชิวเลยคุณติดแสนห้า แป๊บเดียวก็จบแล้วอย่างเงี้ย ติดรัวเลยเลยติดรัวๆนะ แสนห้าแสนห้า แป๊บเดียวจบ <laughs> โหการ์ดโคตรดีนะ การ์ดเป็นนี้โคตรดีเลย อ่าสบายสบายชิวชิว นะฮะ <laughs> ได้ของดีแล้วนะโอ้โหเล่มนี้ดีจริงๆ นะฮะการ์ดลูกไฟนะฮะติดสถานะเลือดไหล ติดแสนห้า เมื่อกี้คุณเห็นไหม มันเบรกขึ้นมาแสนห้านะครับโอ้โหตีแป๊บเดียวก็ตุยแล้วเงี้ย